สบายดีพี่น้อง ตอนนี้ก็สิมาลวกกุ้งลวกหอยเด้อลูกสาวจงไว้ให้กินคืนนี่ มากินหอยอันนางหลามากินกุ้งกินหอยน้ำมาเลย คุณส่งไว้ให้นางมน ลูกสาวคอยซื้อกุ้งซื้ออันนี้มาฝาก ให้แม่กิน ขอบใจเด้อ เอฟ ซี นางมนเด้อ เลี้ยงครอบครัวเลี้ยงลูกหลานเลี้ยง แม่มอนก็ได้กินน้ำเนาะ เห็นเพิ่นว่าอัน เอฟ ซี ฝากเงินมาให้กินหอยกินกุ้ง <laughs> ขอบมกขอบใจได้หลายบุญคำบุญสู้ได้หลายเอ้ยอยู่เมืองนอกหรืออยู่เมืองไทยเนาะผู้ซื้อนี่มาให้นี่ บุญคำบุญสู้อยู่ดีไม่แห้งคิดเงินได้เงินคิดทองได้ทองให้ไปแล้วไหลขึ้นมาคือเก่าเด้อล่ะเด้อแม่มอนให้พรเด้อ สิลวก ให้นางหลาเพิ่นลวก
สบายดีพี่น้อง
นี่มากับนางหลานี่พี่น้อง
เราพากันมากินหอยแครงเนาะ
อืม
อืม
กินหอยแครงกินกุ้ง
ของน้องมนต์จงไว้ให้เด้อืมก็ขอบใจเนาะที่ว่า
อืม
เอฟ ซี น้องมนต์ก็ฝากมาให้กินก็ได้กินเบิด
อืม
เบิดครอบครัวเลยพี่น้องเอ้ยขอบใจหลายๆเอออ่า
โอ้กินหมดครอบครัว ใจดีใจกว้างไม่เป็นใจดีใจกว้าง
นั่นแหละ
ใจบุญกุศล ให้ได้กินได้อยากอาหารทะเลเนาะ ผมขอบใจหลายๆทุกสิ่งทุกอย่าง มากะนางหลากะสำละ แล้วเรียบร้อย นะมื้อนี้เฮ็ดให้น้องให้นงมาแล้วกะเป็น ล้างหมด สิ่งทุกอย่างให้สะอาดสะอ้าง คนเฮา นางหลาก็ก็โทรมากินนำกันเด้ข้อยก็คือได้กินกุ้งได้กินหอยก็โอ้ยโทร ขึ้นมาเออ
เฮ็ดเจียวใหม่เนาะแม่เนาะเจียวใหม่เนาะ
เออเฮ็ดแจ่วใหม่ ให้ได้กินนำกันอยู่ตรงหน้าบ่ได้กินอิหยังบ่ได้พ้ออาหารทะเลจักเทื่อ
<laughs>
แม่มอนก็บ่ค่อยได้กินจักเทื่อดอกถ้าลูกบ่ซื้อให้กินแม่มอนก็บ่ได้กิน
มันแพงเนี่ยทางลาวเขาเนาะ
เพราะว่ามันแพงอืมบ่ได้กินอยู่ลาวนี่บ่มีหอยแครงนี่
มันจะห้อยข้าง
อืมมีแต่หอยคางแต่แม่มอนก็บ่อยาก คันหอยแครงนี่แม่มอนมักนี่ของมักแม่มอนนี่หอยแครงกุ้งสิน่ะคือปลาหมึกนี่ก็บ่ปานใด บ่ให้กินก็ได้ปลาหมึกมอนบ่มักแม่มอนมักหอยแครงคือกุ้งสิ่งที่แม่มอนมัก อยากกิน ของชอบเลยแหละนี่ นี่ก็ลวกหอยพี่น้อง ลวกหอยต่อ กุ้งก็ลวกสุกแล้ว นางหลาก็ตำน้ำจิ้ม น้ำส้มบ่ละแจ่วแจ่วส้มบ่
แม่นแหละ
อืม ตำแจ่วส้ม แล้วเรียบร้อยลวกกุ้งลวกหอย ซัดเสร็จ แล้วก็จะกินกับลูกสาวสองคน
บ่มีบ่มีทำสิ
มาเบิ่งมังมี่เพิ่นพี่น้องเอ้ยตีตาเลยเด้อตัวนี้นะ สิสุกแล้วโอ้ยตีตาเลย ตีตาสองหน่วยเลยพวกตัวน่ะ
ยังไง
มังมี่ตีตาสองหน่วยเลยตัวน่ะ นี่ หนึ่งหน่วยสองหน่วยเนี่ยสิสุกแล้วสองหน่วยนะ ยังสี่ลูกพี่น้อง โอ้ย สิได้กินมังมี่สุกอีกแล้วเด้อนี่ มามาพี่น้องวันนี้มากินนำกันเด้อแจ่วน้องหลาก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยมา แซ่บแซ่บลวกกุ้งลวกหอยแครง
สบายดีพี่น้องอ้าวมาต่อกินกุ้งอีกพี่น้อง กับหอยแครง อืม นี่
<laughs> มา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 กินน้ำกันพี่น้องลวกกุ้งลวกหอยแครง สองสาวเพิ่นจงไว้ให้แม่เพิ่นบ่ได้กินน้ำ
อืม ไปไว้ใส่ละถาดใส่หอยใส่กุ้ง
ได้จะพามาใส่อันนี้
เป็นบ้าบ่เอาตั้งหากแล้วตัวหนึ่งอีกนะอยู่ใช่แหละ
บ่มีไปเอามาเลย
ว่า เอาใส่กับ
เอาถาดมาแกะหอยนี่ไปเอามา ใส่กาบหอยใส่กาบกุ้ง
โอ้ดูดู
กินน้ำแซ่บแซ่บพี่น้องเลย โทษ กินน้ำแซ่บ มือหนึ่งในร้ายเหยือกอันนี้โยมไม่มอนกินนะ
ครอบครัวใหญ่บ่ทะเลตุกแล้วมาหอดเดือน
หายน้ำเย็นเข้าตู้ในข้าวเดียวหมดแล้ว จนสื่อน้ำแข็งเขาส่องผิดเมียน มามาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อมากิน ลวกหอยแครง
อยู่แบบนี้บอก
ลวกกุ้ง แซ่บๆมากันเด้อ เอฟ ซี ทุกแรงเสียแรงใจทุกกำลังใจลูกหลานหมดทุกคนเนาะ ภายในและต่างประเทศหมดทุกผู้ทุกคนเด้อแม่มอนเอิญเด้อ
นายใหญ่
แจ่วส้มนางหลาเห็ดแจ่วส้ม
มันมีมะนาวเราไปแซ่บ น้ำเป็นน้ำ รสไซซู น้ำมะขามเปียกอะไรแซ่บ
ไปสมใจ ไปสมใจสู้มันมีมะขามเปียก ไม่อยากจางเจียวเขา
หืม
ฉีดน้ำปลาใส่อีก
จางบอก
อืมจางเอาน้ำปลามาฉีดใส่บวกมะคน
บอก
มันหวานหวานจาง สองน้องเอ๋ยเพิ่นบอกกินน้ำ เพิ่นให้แม่กับนางหลากิน <laughs> เออพออืม
อืม
อืม แซ่บ
ที่เห็นแม่ลงเนาะกินหยังแหละนี่เราห่อแบบนี้ เราก็เฮ็ดแบบนี้
อืม
อืม
มันลงก็กินแล้วห่อ
อย่างนี้เพิ่นว่า
อืม
อันนี้ได้กูเพิ่นว่า
ไม่ได้พ่อไม่ใช่ดอกเพิ่นให้ไม่จะเข้าแต่วัด จะละเมอปัดเดินวัด เป็นหมูก็แม่คู่อยู่วัดเลยไม่ลง
อืม อยู่หุ่นนะ
ไม่ลงกับนางอุ่น ก็เป็นเถาสดสามคนจะเปิด
อืม
แต่ละเมื่อลงไปปัดวัดอนามัยวัด
เดี๋ยวนั่นบ่
ไม่พออยู่เฮือนเนาะ บ่เห็นเพิ่นจักเถื่ออยู่ในเฮือนผมเลยบ่ได้ไปหลินน้ำเพิ่น
มีแต่ทำน้อยแล้วลงไปนา
เพิ่นโทรว่าเต็งอยู่บัดเฮ้ย <laughs> เต็งมาปัดบัด
ทำน้อยแล้วลงไปแวะลิ้น เรือพ่วงไปกลางคืนเฮ้ยว่าอยู่หน้าบ่
ลงไปหาเจ้า
บ่เห็นเออ
แต่ง่วงมากมาขายให้ข่อย
อืม
แม่ให้จะได้เงินเจ้า เงินอย่าง
อืม
เอามาขายม่วงให้เจ้าเถอะนะ ป้ามึงจะได้ช่องเงินเนาะให้แม่กินลาบมื้อนี้เนาะไม่ใช่ขายเนาะ มาหาขอเจ้า หาขอเจ้า ให้เขาจะได้ก็เอา
น้ำมันรถเบิด เจ้ามีบ่สิบพันบ่เท่าวะ อะไร มันว่าอะไร จะไปทางใดมาจะมาแวะลงนา อ่ะมาเกินมาอื่นมาฮือดอกเขามาส่งไปสิบพันไป ดีป่ะ มันเต็มมาแม่เนาะแพง
ทำหอยแครงบสด หอยแครงเขา อยากกินกุ้งเลยไปตลาดหมกกินกุ้งกินหอยไปตลาดหมก ราวเขากุ้งก็ไม่ตัวน้อยเจ้าเล่นตลาดสวรรค์บัดลงไป
มันหลายตลาดใช่ไหมแม่เขาเปิดตลาดใหม่เนี่ยจ้ะ ทำมาหา ทำมาหาสีไพ
ตลาดสวรรค์ใช่ตลาดสมิชัยสมิชัยสมิชัย อือ ที่ข้างไปแล้วมันไกล แล้วของสูงถูกมันอันหนึ่ง
อืม
เนาะ
อืม
เก็บเอาอย่างเงี้ย
เอาไปสอดที่บัดนี้
อืมจึงจึงหนึ่งพออยู่พอ
เอาโกน
จึงหนึ่งพออยู่เถอะ ก็มากิน เอาไปใช้ไปซื้อ
เพิ่นอาบน้ำแล้วบอกว่าเพิ่นสิอาบน้ำให้
งานนี้จะไปตลาดก็ข่อย
เออ
แล้วก็ มันซื้อเฟอมาเห็ดกินมานี่เลย เห็ดเฟอมัน
คือเพิ่นแหละ
เห็ดเฟอสุกิน
โอ้
<laughs> ลูกสาวก็นั่งมนต์ไปเห็ดเฟอสุแม่กินมานี่ สิพากันไปตลาด ซื้อกระดูกมาต้ม ซื้อเนื้อ มาแรงเถอะเมื่อ เป็นอะไรบ่ฮู้เอาแต่เข็มดอก เข็มมันปิ่นยำได้ก็ปิ่นยำนั่น
อ่ะ จ่อยเหมือนนี่ก็เป็น
มันเลยเสีย หอยกินแบบนี้แหละเขาบ่มักแกะอันแบบพันกระปุ่นนะเขาบ่อยากกินแบบนั้นนะ
เออกินแบบนี้แหละ
กินแบบนี้แซ่บ พันกระปุ่นมันบ่อยาก บ่อยากเลยพันกระปุ่น
อืม
ให้ข้าไปทำงานภูเก็ตนะ หอยแครงน่ะบ่ได้ซื้อกินเด้อแม่มอนน่ะ
นี่อะไรไปเอา
อ่ะเอาคาดเห็ดคาดไปเกาะเอา
ทะเล โอ้
นะหาด หาดทะเล เอาคาดเกาะเกาะเกาะเอามันจะหน่วยมันใหญ่มันใหญ่เลยแหละหอยแครงน่ะ ทำงานภูเก็ตนะเดี๋ยวกินปลากระบอกไปปิดเอาในมองกับเจ้าปูหมอกปูม่าน่ะปิดเอาเขาบ่ได้กิน
เอา เอาคือบ่กินเอากินบ่เป็น
จักเขาบ่ไปปิดเอา ยายตายแล้วมันนั่นน่ะ อืม ปลากระบอก เอามาปิ้ง ปูมาเนี่ยโหจะบ่อยาก
อืม
มันเขาก็มากินอ่ะ ไม่มีใครกินหรอกแถวเนี่ยอยากคุณอยากกินก็เอาไปเลยค่ะ ปิดเอาเลยเขาบอกเลย
เออ
เขาก็ปล่อยไว้แบบนั้นแหละใส่ไว้แบบนั้นแหละค่ะว่าแต่ไม่มีใครมาเอาไปกินหรอก
เขาเบื่อแล้ว
อืม
เขาเบื่อกิน
เปลือกเขาบ่อยาก ผักงานวันอาทิตย์ เวลาน้ำลงไปหาหอยมากิน
อืม
หอยแมงภู่ แล้วก็หอยยัง
หอยนางรม
เอาก็ เอาค้อนตีไปทับเอาในหินน่ะ
หอยนางรม
มันอยู่ในหินน่ะเอาค้อนตีไปทับเอา
ไม่ต้องหอยนางรม
เอามีดไปเจาะเอา หอยแครงเนี่ยเห็ดคาด ก็เอาในขี้ตมน่ะ หอยบางไงบางไง อยู่ใกล้ทะเลอึดแนวกินของทะเล ไปทำงานอีสานเถอะอยู่บนอีสานเถอะ อีสานกินปลาน่ะ วันอาทิตย์หยุดงานพากันไปซาปลา ปลาดุกปลาขอโอ้ยคนแถวน่ะก็จะบอกกินบอกหากินนะคนทางนั้นน่ะ
มันเป็นแห้งเลย
มีแต่คนลาวให้มักหากิน
อืม
หยุดงานวันอาทิตย์จะชวนกันไปซาปลา แถวลงไห่ตรงหน้าน่ะแถวคลอง รุดเป็นกุ้งเป็นปลามากินมันเห็ดปลาแดก พอเขาหามาได้เขาก็ถามซื้อได้แหละ
อืม
ขายให้หน่อยนี้อยากต้มปลาช่อนน่ะ เป็นอย่างนั้น
อ่ะเขาขี้ขันเก็บ
เขาทางไปหากินเขาไม่เรียกซื้อนะแต่ละ คือว่าเรามีการมีงานมีเวลาไป วันอาทิตย์ไปจากพักผ่อนซะนะ คนลาวหาพันวันอาทิตย์ผัด ไปหากินเนาะพอเลย ประหยัดเงินเลยสั่นซะ เป็นอย่างนั้น ไปอยู่ช่องบ่
อืมแม่นบอก
ไปอยู่ช่องบ่ ฮะ ท้อง เห็ดยัง เมื่อได้หมากชมพู่นะเก็บมาให้เขากินแน่ ไป มีบ่หมากวะนะหมากชมพู่มีบ่ เก็บให้เขากินแน่ มันแซ่บแล้วมันคือพวก
อืม อ๋อมันไม่รู้เปล่า
แม่น้อยไปใช้ แม่น้อยไปใช้ นอนพักผ่อน
อืม
นอน
เป็นนอนมันฮะ ด่านเจ้า
นอนพักผ่อน
มันไปโรงเรียนบ่
จากงูไปโรงเรียนบ่ทอง ฮะ ออกโรงเรียนหรือบ่คือบ่เข้าโรงเรียนคือบ่ไปโรงเรียน เมื่อวานก็บ่ได้ไปมื้อนี้ก็บ่ได้ไปอีกแล้ว เป็นไงเด้อ เช้าแล้ว อ่านได้เขียนเป็นหรือบ่ ต้องเฮียนหลายดอกเฮียนหลายก็ใส่แต่เงิน
อืม
อันนั้นเขียนเป็นพ่อพ่อเขาบดา
ว่าว่าบ่ปึกอืมว่าว่ารู้เรื่อง
เพราะว่าบ่ปึ๊บ เอาคลิปนี้กับแม่มอนล่าเด้อพี่น้องเด้ออย่าพลาดคลิปหน้าเด้อโอเคบาย
บายพี่น้อง
คลิปแม่มอนไม่ได้กินคลิปได้ก็ไม่ได้กิน <laughs> ก็คลิปกินนะพี่น้องจะเสร็จให้แม่มอนไปใส่บ่ ก็ไม่จะนั่งกินให้พี่ให้น้องให้ลูกให้หลานเบิ่งนั่นล่ะ